บนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับฮะจะมีภาพบรรยากาศงานเมื่อวานนี้งานสำคัญ นั่นก็คือในโอกาสครบรอบ 75 ปีแห่งการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ นายกรัฐมนตรีบรรดารัฐมนตรีนะเดินทางเข้าร่วมแสดงความยินดีครับ
อืม
นะ เมื่อวานนี้นะนี่ท่านนายกท่านรัฐมนตรี นี่หลายท่านเลยฮะที่เห็นอยู่ในภาพนะครับ
ค่ะ อืม
นะแล้วก็มีรัฐมนตรีหลายพรรคอ่ะ
อืม
นี่คือบรรยากาศในงานนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ท่านรัฐมนตรีศุภมาส-อิสระภักดีฮะรัฐมนตรีอว
ค่ะ
นะฮะท่านทูตหานจื้อเฉียง นะท่านเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย นะ นี่ ก็มีทั้ง ท่านรองนายกนะฮะ
อืม
เนี่ยครับอันนี้คือภาพบรรยากาศนะเมื่อวานนี้
ค่ะ
นะ ในท่านรองนายกอนุทินชาญวีรกูลนะมท.1ฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีทั้งภาคเอกชนนะ เนี่ยโอกาสอันดีอย่างยิ่งฮะเพราะว่าความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ยโอ้โห ค้าขายนะแล้วก็ทางวัฒนธรรมผูกพันกันลึกซึ้งครับ
อืม ค่ะ
นะครบรอบ 75 ปีการสถาปนา สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับเมื่อวานนี้อันนี้ท่านรัฐมนตรีอวฮะเป็นภาพบรรยากาศ
ค่ะ
จากแฟนเพจกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ เมื่อวานนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
อืม